ไม่เข้าใจคำถามว่า อยากสงบไหม อยากให้มันสงบอยากพบความสงบ ทำยังไงกับมัน พวกปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่พวกเรานักปฏิบัติเนี่ย แล้วก็มีการสื่อสารกันมีการถามกันไปทุกคนก็ทำมาเยอะแล้วมันก็ไม่พบความสงบเนี่ยแม่ก็เลยต้องว่าเอ้าแล้วแต่ความสงบมันก็ต้องแบ่งเป็นส่วนๆเพราะความสงบก็มีแต่ แม่ถึงอุปมาอุปไมยว่าเหมือนเช้าไปทำงานเนี่ย ตอนเย็นกลับมาบ้านก็มากินข้าวกินปลาพักผ่อนหลับนอนเนี่ยกลางคืนพักผ่อนหลับนอนตอนเช้าไปทำงานอย่างนี้ค่ะแต่นี่คือ พัก เพราะนั้นนี่คือสมาธิป่ะนี่ไอ้พักผ่อนหลับนอนคือสมาธิไอ้ไปทำงานนะก็คือ วิปัสสนา เพราะฉะนั้นคนเรานอนอยู่จะทำงานได้ยังไงนอนก็คือนอนอย่างนี้ค่ะ จ้ะนอนก็คือนอน ไปทำงานก็คือไปทำงานเพราะนั้นสมาธิต้องแยกอยากสงบก็คือสมาธินั่นเองจ้ะแล้วสมาธิก็บังคับ ไม่ได้ตราบใดที่มันส่งจิตหนีไปปรุงอย่างอื่นไม่ได้ ต้องให้มันอยู่กับบริกรรมบริกรรมได้มากได้น้อยไม่เป็นไรก็ถือว่าเรากำลังทำจิตให้สงบ เราต้องการความสงบถ้าไม่สงบมันก็ไปทำวิปัสสนาไม่ได้เหมือนเราไม่นอนเนี่ย ไปทำงานให้กับราชการแต่เมื่อคืนไม่นอนเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ไม่เต็มที่มันอาจจะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นกับเราเพราะไม่ยอมพักผ่อนหลับนอนดังนั้นการทำสมาธิการอยากสงบก็คือถูกต้องแล้ว ต้องให้จิตสงบต้องให้จิตเป็นสมาธิจ้ะ ก็สมาธิก็คือนี่แหละค่ะบังคับไม่ให้เขา ปรุง อย่าเพิ่งไปเดินวิปัสสนาอย่าเพิ่งไปเดินปัญญาอย่าเพิ่งไปเดินตั้งสติพิจารณาเดินปัญญา กรณีอื่นๆทั้งนั้น อยู่กับความบริกรรมอย่างเดียวถ้าอย่างอื่นเขาเรียกว่า พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะนั้นก็เลยว่าถ้าต้องการยังไงก็ต้องให้มีสงบไม่สงบไม่ได้เพราะไม่สงบก็ไม่ถูกต้อง งานออกมาก็จะไม่เป็นงาน ที่ประสิทธิภาพเพราะว่าคนทำงานไม่ได้พักผ่อน จ้ะเพราะนั้น มันสำคัญจริงๆ การทำสมาธิก่อนนะคะ การให้จิตสงบก่อนเนี่ยถูกแล้วค่ะเพราะมันจะได้ทำ มันปัญญามันจะได้ เฉียบแหลมใจมันจะได้เข้ามีกำลังฟังจิตกับใจจะได้มีกำลัง จะได้มีฐานะฟังสงบสงบ นี่แหละค่ะมันสงบมันจะได้ฟังสติปัญญาได้เพราะฉะนั้นแล้ววิธีสงบมัน ก็ถ่ายทอดไว้ในพระศาสนาเป็นคำสอนพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ยังทำความสงบเห็นไหมท่านถึงทำอานาปานสติก่อนที่จะทำวิปัสสนาเพราะพระเจ้าท่านไม่มีอาจารย์ท่านจะบริกรรมพุทโธได้ไงท่านก็เอาอานาปานสตินี่ท่านเอาลมเป็นที่สงบมาท่านก็เลยกำหนดดูลมมาลมเข้าลมออกของท่านนะท่านเรียกอานาปานสติอ่ะในนี้ท่านก็กำหนดแบบนั้น แล้วทีนี้ท่านไม่ได้ปรุงอะไรนะท่านมีแต่ดูลมมีแต่คอยดูลมเข้าลม ไปทั่วสารพางกายนี่เท่ากับว่าท่านเนี่ยทำความสงบให้กับจิตท่านไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะมีแต่เห็นตามดูลมดูลมดูลมนั่นแหละเพราะท่านไม่มีอาจารย์นี้พอเรามีท่านแล้วเนี่ยเราก็เลยว่าเอ้ากูอยากสงบกูอยากพักผ่อนกูไม่อยากปรุงแต่งกูอยากพักผ่อนกูอยากให้จิตมันไม่ต้องทำงานกูเลยต้องให้มันสงบนะกูไม่สงบกูก็เลยอาราธนาชื่อท่านนะ พุทโธพุทโธนั่นแหละจิตจะสงบแล้วป่ะนี้จิตจะเป็นบารมีบุญแล้วเพราะว่าบารมีชื่อท่านมีบารมีชื่อพระนามอะพระนามพุทโธพุทโธอะ เพราะว่าเราเรียกหาพุทโธพุทโธไม่ได้แค่จะว่าพุทโธเฉพาะ พระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมนะคำว่าพุทโธนี่ทุกพระองค์เลย สะเทือนทุกพระองค์เลยนี่เราได้เปรียบตรงนี้ได้เปรียบตรงที่ว่าบริกรรมพุทโธพุทโธเนี่ย เท่ากับเราอาราธนาทุกพระองค์ เพราะทุกพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ที่ตรัสรู้ไปก่อนแล้วที่ศาสนาท่านหมดไปแล้วเนี่ย ก็ท่านก็คือพุทโธอ่ะ เพราะว่าฉายา พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ พระนามท่านคือพุทโธอ่ะ นั้นเราเลยเอาพุทโธนี่ค่ะแต่องค์ท่านน่ะเอาอานาปานสติเพื่อสยบจิตเพื่อให้จิตสงบ เพื่อให้จิตมีกำลัง ก็ถือว่ายังไงเสียต้องทำต้องให้จิตสงบต้องให้จิตมีกำลังไม่งั้นอย่าเดินปัญญาไม่มีประโยชน์เลยมันจะลาน มันจะเป็นสัญญา มันจะมีแต่สัญญาออกมาบัดนี้ปัญญาจะไม่ออกเลยเพราะอะไรมันลานอ่ะมันไม่ได้พักอ่ะไม่ใช่นายใช้กูแต่ยายไม่ให้กูนายไม่ให้กูนอนเลยไม่ให้กูพักเลยนั่นเห็นไหมเพราะนั้นสมาธิจำเป็นมากค่ะ ท่านถึงว่าต้องการความสงบก่อนแล้วค่อยทำวิปัสสนาสงบมากสงบน้อยไม่เป็นไรถึงได้ว่าสงบแค่สองฌานสองตำแหน่งหรือสองหมวดหรือสองหน่วยหรือสองขั้นจ้ะแม่ถึงเน้นเรื่องว่า อุปจาระจ้ะ คณิกะนะมันน้อยไปหน่อย ถ้าพักคณิกะมันเร็วไปหน่อยแล้วเอาให้มันพักถึงขั้นอุปจาระซะอย่างนี้ค่ะแต่อัปปนานะยกบายบายไปก่อนจ้ะเพราะมันถ้ามันดิ่งลงแล้วมัน13ชั่วโมงมันถึงจะถอนถ้ามันได้ดิ่งนี่มาถึง13ชั่วโมงมันไม่ถอนนะอัปปนา เพราะนั้นเราไม่จำเป็นก็ได้เราถือว่าเรา กิเลสตายด้วยสติกับปัญญากิเลสตายด้วยการเดินปัญญาการทำวิปัสสนาการทำงาน งานจะสำเร็จก็ต้องไปทำงานไปทำงานให้หลวงก็ต้องสำเร็จเขา งานอะไรบ้างเขาส่งมาให้เราทำเสร็จอันนี้เหมือนกันจ้ะ พอจิตสงบแล้วออกมาเดินปัญญาออกมาพิจารณา เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็ต้องจบสิทำงานอะไรไม่จบไม่มีหรอกจ้ะ งานหลวงงานราษฎร์ยังจบเลยจ้ะแล้วไม่งานวิปัสสนาให้จิต ก็จบเป็นค่ะมันหมดเป็นค่ะ ผ่านไป รู้อะไรเรียกอะไรทุกอย่างมีสิ้นสุดลงได้จ้ะไม่มีอะไรที่ไม่สิ้นสุดค่ะขอให้ทำนอกจากไม่ทำ นี่ค่ะนี่แหละค่ะถ้าพูดเรื่องจิต ต้องการให้จิตสงบ ถูกต้องดีค่ะนักปฏิบัติเพื่อแดนพ้นทุกข์มนุษย์ทั้งโลกถ้าไม่ทำวิปัสสนาถ้ามาทำให้จิตสงบก่อนอย่าไปเดินในปัญญาอย่าไปทำในงาน อย่าไปทำจ้ะเพราะนั้นทำจิตสงบก่อนอย่าผ่านฐานนี้เหมือนว่าอย่าไปทำงานถ้ายังไม่ได้นอนทั้งคืน เอามาขนาดนี้ดีไหมเนี่ยถ้าไม่ได้นอนทั้งคืนอย่าไปทำงาน ถ้าได้นอนทั้งคืนอ้อยตื่นเช้ามาไปทำงานก็สบายชุ่มชื่นเพราะนั้นเหมือนกันเราบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ20 นาทีออกมามันก็ว้ายมีกำลังพอมีกำลังเราก็ทำวิปัสสนาทีนี้พิจารณาท่านให้ทำอะไรบ้างอ่ะให้รู้เรื่องความจริงอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นอะไรอ่ะเช่นเกสาโลมานาคาโตเช่นอะไรเช่นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นอะไรอีกอ่ะเช่นรูปกลิ่นเสียงอ่ะเช่นโลภโกรธหลงเช่นทิฏฐิมานะตัวตนเช่นตัวตัวตัวกูตัวมึงอ่ะอะไรก็แล้วแต่ท่านให้เห็นเป็นความทั้งสุขและทุกข์อ่ะท่านให้พิจารณาเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันนะทั้งสุขทั้งทุกข์อ่ะทั้งสุขทั้งทุกข์ท่านให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้นทำไปสี่ทีนี้นี่งานและทำงานแล้วทีนี้แต่เราก่อนจะทำตรงนี้เราออกมาจากความสงบแล้วเราพักผ่อนดีแล้ว อย่าข้ามลูกหลานอย่าข้ามสมาธิเพราะว่า มันจะได้มีกำลังจ้ะเพราะว่ามันขาดกำลังไม่ได้ก็ถึงที่บอกแม้แต่พระพุทธองค์ยังวันตรัสรู้พระองค์ก็ยังเข้าอานาปานสติก่อนตอนปฐมญาณนะปฐมฌานปฐมยามนั่นแหละวันที่จะตรัสรู้ท่านก็อานาปานสติเสร็จแล้วถอนมาท่านถึงได้เข้าสู่ กำหนดเรื่องของ อะไรอะวิปัสสนาต่อไป ทบทวนค้นที่ไปที่มาการเกิดแก่เจ็บตายท่านเกิดท่านก็เห็นหมดไม่ใช่เหรอเห็นหมดแล้วท่านเกิดขนาดนี้เลยเหรอแล้วมนุษย์ก็เกิดเหมือนท่านไหม นะสุดท้ายโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยค้นเนี่ยนี่มัชฌิมยามแล้วก็ ปัจฉิมยามก็ทีนี้ก็ค้นไปเจอวิชาปรัชญาการเนี่ยก็ตรัสรู้ตอนโน้นแบบนี้อันนี้แม่ก็ พูดแค่นี้พอไม่นั้นยังไงเสีย พระแม้แต่พระองค์ก็ยังต้องพักก่อนพักจิตให้จิตมีกำลังก่อนถึงจะทำถึงจะใช้จิตทำงานต่อไป ตกลงนี้จิตมันทำงานนั้นน่ะให้จิตทำงานนั้นน่ะ จ้ะเพราะว่าไม่มีแต่มันละทำงาน เพราะว่า สติกับปัญญามีแต่คอยกลั่นกรองเอา คอยเลือกเอาคอยวินิจฉัยเอาคอยดู เอาความจริง จากมันนะเพราะมันอยู่ที่มันหมดนะ อะไรอะไรทั้งหมด อยู่ที่จิตไงวะอยู่ที่จิตหมดเลยอะ อยู่ที่จิตหมดเลยถึงได้ไม่คนเขาไม่ว่าดูจิตดูจิตจบลงที่จิตจัดการที่จิต แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเอาเล่นมันอยู่กับที่จิตเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่จิตหมดแล้วนี่ก็คอยจัดการกับมันอย่างเดียวมันไม่ใช่สิ ตำแหน่งมัน มันมีหน้าที่พูดแต่ของสมมตินะมันมีหน้าที่แต่รู้เรื่องของโลกสมมตินะมันมีหน้าที่พูดแต่เรื่องเกิดขึ้นตั้งอยู่ไปอ่ะมันมีแต่หน้าพูดใน มันมีหน้าที่รู้ในสามแดนโลกธาตุนะสามแดนโลกธาตุมันมีหน้าที่รู้มันก็พูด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 มันก็ปรุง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 สติปัญญากองเอากองเอาอ่ะกันเอาอ่ะมึงพูดมานะกูคัดเอาอ่ะกูคัดเอากูรู้ความจริงแต่มึงรู้ความเกิดขึ้นตามอยู่ไปอ่ะมึงรู้ความที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงอ่ะมึงรู้สามแดนโลกธาตุก็จริงอ่ะแต่มันยังไม่จริงอ่ะมันยังเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่มันยังเป็นสิ่งเกิดดับเกิดดับอยู่มันยังเป็นสิ่งเกิดขึ้นตามอยู่ไปอยู่มันยังเป็นสิ่งที่พามนุษย์เกิดอยู่อ่ะดังนั้นกูก็คัดเอาสิแต่มึงแต่กูเอามาจากมึงนั่นแหละ ว่ากูก็ฟังมึงนั่นแหละเพราะงั้น จะ ไม่จะตั้งชื่อพระพุทธองค์แต่ตั้งชื่อพระศาสนาตั้งชื่อมันว่าไอ้ตัวคิดตัวปรุงอ่ะธาตุรู้อ่ะผู้รู้อ่ะตัวรู้อ่ะ มันก็คือผู้รู้ตัวรู้ธาตุรู้อ่ะนักคิดนักปรุงอ่ะมึงปรุงมาสิมึงปรุงมาเลยมึงปรุงกูกันกูกองเอากูคัดเอาอ่ะกูคัดเอาส่งไปให้ใจกูฟังกูเอาแค่กูรู้อ่ะกูรู้ความจริงแต่มึงรู้แต่ความจำอ่ะมึงรู้แต่ความสมมตินะแต่กูรู้ความจริงอ่ะดังนั้นกูก็เอาความจริงส่งไปให้ใจสิโว้ยให้ใจให้ใจให้ใจใจก็ได้แต่ความจริงความไม่จริงมึงก็กลับไปมึงก็อยู่ที่มึงแหละกันหรือมันก็อยู่ในธรรมชาติแหละเพราะนั้นกูคัดเอาไม่งั้นหนูต้องขบวนการเพราะนั้นจะตั้งสติตั้งปัญญาทำไมต้องตั้งสติต้องตั้งปัญญาต้องตั้งสติต้องเดินปัญญา เสร็จแล้วใจก็ คัดส่งไปให้ใจคัดส่งไปให้ใจคัดส่งให้ใจใจก็เข้าใจเข้าใจใจก็ปล่อยวางปล่อยวางใจก็ได้ของจริงของจริงปกติใจไม่เคยได้ของจริงอ่ะนี่ได้ของจริงของจริงนี่ที่อะไรเกิดขึ้นนี่ เชื่อมไปหาจิตเฉยเลย มันเชื่อมไปเองด้วยธรรมชาติถึงว่าใจต้องเข้าใจก่อนนะพอเข้าใจจิตรู้จิตปล่อยวางมันก็เข้าไปหามันจิตปล่อยวางเข้าไปหามันจิตปล่อยวางถึงได้ว่าใจวางจิตว่างใจวางจิตว่างเงยว่างอะไรว่างจากสิ่งที่ สมมติเหลือแต่วิมุตติเนี่ยจิตก็เลยเป็นธรรมทั้งแท่งสรุปแล้วมันประสานงานกันเพราะนั้นใครไม่มีขันธ์ห้าอย่าหวังเลยว่าจะได้มรรคผลนิพพานเพราะนั้นใครไปเกิดเป็นอะไรก็ไม่มีทางได้เป็นมรรคผลนิพพานเกิดเป็นมนุษย์เท่านั้น จะถึงบอกแล้วแม้พระพรหมยังต้องย้อนกลับมาเกิดอ่ะนิพพานพรหมแท้ๆยังต้องย้อนมาเกิดก่อนเพราะมาตรัสรู้มาใช้ร่างกายนี้มาใช้สติปัญญาในธาตุขันธ์มนุษย์นี้มาใช้ ธาตุรู้ตัวรู้ผู้รู้นี้มาใช้นักคิดนักปรุงนี้ มาใช้จิตใช้ใจนี้มาใช้จิตวิญญาณนี้มาใช้ขันธ์ห้านี้ขันธ์ห้าตัวนี้ที่จะทำวิปัสสนาขันธ์ห้าตัวนี้ที่จะพาพ้นทุกข์ขันธ์ห้าตัวนี้ที่จะพาตัด รู้แจ้งโลกขันธ์ห้าตัวนี้ที่จะพา หลุดจากโลกได้มีแต่ขันธ์ห้าเท่านั้นเพราะอะไรมันมีตัวทำงาน กับตัวสติกับปัญญากับตัวสังขารจิต แล้วก็ตัวใจคือ ตัวใจเสวยตัวใจ เอาเปรียบหน่อย เอาเปรียบหน่อยทำไม่ได้นะมันเป็นธรรมชาตินะก็มันเป็นคนทำทั้งหมดนะ มันจะผิดจะถูกมีแต่มันนะทีนี้เพียงแต่ว่า สติปัญญามาบอกความจริงอ่ะ ว่าใจอ่ะนะที่ยึดไว้น่ะที่เสวยอยู่นั่นน่ะที่คลองอยู่นั่นน่ะที่คลองมาหลายภพหลายชาติน่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดดับเกิดดับนะเป็นสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังนะเป็นของไม่เที่ยงนะเป็นของสมมุตินะ ทีนี้ฉันกำลังกองให้แกอยู่เนี่ย ปัญญากำลังกองส่งมาให้แกจะเชื่อไหมแกฟังไปสิฟังไปสิเนี่ยทันคือว่าจิตมันถึงใจมันถึงสงบฟังมันมาจากสมาธิมันเลยสงบฟังมันเลยรู้ความจริงความจริง มันเลยใจมันเลยจริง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  จิตผู้เป็นผู้ สาธยาย ก็ไหลไปหา มันความไม่จริงหลุดไปความจริงเข้าไปแทนสุดแล้วมันก็ได้ผลตอบแทนด้วยธรรมชาติโดยใจ เชื่อมไปหามันเองก็เหมือนเรากินข้าวไปที่กระเพาะนั่นละ นะทำไมกระเพาะส่งไปทั่วร่างกายเหมือนกันเพราะนั้นถ้าใจเข้าใจแล้วจิตเข้าจิตได้หมดเลยจ้ะส่วนนั้นเป็น ที่ว่าเวทนาสุขทุกข์เรื่องทุกข์เรื่องสุขนั้นเป็นผลเป็นผลที่เกิดกับจิตกับใจเท่านั้นเองเราก็หยุดทำตีท่านถึงให้เรามีศีล นะคะ เรื่องสุขเรื่องทุกข์แล้วก็เรื่องอารมณ์เรื่องอารมณ์